สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามพี่คนนี้นะคะว่าเอิ่มที่ไหนเหรอคะอย่าเล่นอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราไปกดตรงสามขีดข้างบนนะคะ กดไปเลย ต่อมาให้เรากดอันแรกนะคะ ก็จะวาร์ปมาในโรงเรียนนะคะ แล้วก็ เลือกที่ที่เราจะทำเลยนะคะ เรา เวลาเราจะสร้างอะไรพวกนี้นะคะ เราจะบินไปตรงนู้นนะคะ แล้วก็บินหาที่ที่เราจะกระโดดกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนที่เราเลือกที่นี้เพราะว่ามันกว้างดีนะคะ ต่อมาเราก็สร้างอะไรตามใจเลยค่ะ
ลูกเล่นติ๊กต็อกขนาดไหนทำไม
อย่างเช่นแล้วก็กดสามขีดนะคะ แล้วเราก็กดอันที่สามข้างบน แล้วเราก็ไปกดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ ต่อมาเราก็เลือกเลยค่ะว่าจะสร้างอะไร อย่างเช่นอันนี้นะคะ หัวใจ ต่อมาถ้าเราอยากสร้างที่กระโดดอะไรพวกนี้นะคะเลื่อนไปอีกค่ะ จะเห็นคำว่าตัวแรกเป็นตัว C นะคะ แล้วก็ สร้างไปเลยค่ะ ถ้าเราอยากเลือกสีแล้วก็ไปกดสีแล้วก็เลือกตามใจเลยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ